เก็บเอาเห็นดอกบัวอยู่ของยิ้มเขาเสียใจย้อนอายน้ำตาลงบนบัวแดง ใส่ว่าอายบ่ได้ใจเพื่อเขาไว้หัวใจนางอีแม่ สองเฮาเล่นดอกบัวแดงนั่งเรือกับอายสองเฮาพายเด อายเอ้ยเสียแห้งบ่พี่ชายฮักแท้เมื่อบ้านลงเป็นครอบครัวบ่หลายก็เป็นพยานให้น้องวันนั้นไอ้สั่งว่าใจ คนซื้อง่ายๆคนซื้อง่ายๆ ออกได้ไว้เธอน้อยเขาก็คือคำเบาเห็นเขาอีกไว้นางตาเห็นมาฟังไว้ดีบ่อายบอกบ้านบ่อยู่เจ้าของ คงสั่งโล คงสั่งโล น้ำตาหล่นบนใบบัวดอกบัวมีน้ำตาของน้องอายสัญญาสิมาแต่งน้องบ่แม่นนางยอดมันเป็นงานอีก ขอเสียงคนมักมวนแน่ค่ะ สอดแจงน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เศร้าบ่ซื้อโอ้ยเศร้าบ่ซื้อตื่นขึ้นมาบ่ล้างหน้า บ่ล้างหน้าบ่มีผมบ่แห้งบ่แดงเมามามันแห้งแห้ง แห้งแห้งน้ำตาเทียนอยู่บนยอ อยู่บนยอ อยู่บนยอสาวตัวกันแค่ โอ้ยกันแค่ไปมีแฟนอยู่ท่าบ่อเจ้าอุดรนั่งทอ นั่งทอสิเป็นข้าบัวไทย น้ำตาไหลหัวใจหัวแดงอยู่น้องบัวแดง ออกมาแทนแทนผู้อายแฟนแฟนผู้สาวสาวบอ หลอกน้องให้รอน้ำตาลงหล่นบนใบบัวแดงบนบัวแดงขอบคุณน้องวีฟ้าเมคอัพด้วยนะคะ
มวนกันต่อค่ะ ขอเสียงคนบ่มีผัวเนี่ยจ้า โสดแต่ปีใหม่บอก คือผมผ้าขาวผมยาวๆผู้สาวละสิและบอกผู้บ่าวสตรีที่ไปพักพิงเมืองคงจากบ้านเฮาไป ลืมใจสาวบ้านทุ่งที่ตามออกโคงแต่ลงไปทุ่งแล้วบอก จำได้บ่น้อพอจอแม่คือคนหล่อผู้สาวนางรำหมอลำซอยเดียวหัวล้ออำหมู่ลำซิ่งงานบุญบ้านใดไปรอถึงบุญก็รอเพียงแซวเห็นเมื่อเจ้า เย็นลมหนาวถอดเสื้อแขนยาว เราถึงตัวตรงตรงตามเหตุที่ตรงหนาวน้ำใจที่ใจวันนั้นให้เดือนที่แปดที่เก้าน้ำที่เราขาวทุกผู้บ่าวแต่หน้าเวทีแต่มาปีนี้บ่มีอายเป็นผู้นำและฟังหมอลำน้องคิดนำแต่อายคนนี้พระเอกรับรองส่งไปกลอนใจบนใจดีทางหน้าเวทีบ่มีอายใจน้องเอา ผมขาขาวผมยาวผู้สาวลำซิงไอ้ลมอ่อนแรงสติงลืมทางรักมาบ้านเฮาฝากคำพระกรผ่านกรอ่อนสายลมหนาวน้องคอยอ้ายอยู่บ้านเฮาที่หอดผู้บ่าวเมืองลาวฟังลาว คนบ่ย่านผัวส่งเสียงนะจ้า อ่าแม่นดีบ่เนาะ เย็นลมหนาวถอดเสื้อแขนยาว เราถึงตรงตรงตามเหตุที่โซ่ลมหนาวน้ำใจที่ใจวันนั้นให้เดือนที่แปดที่เก้าน้ำที่เราขาวผู้บ่าวแต่หน้าเวทีแต่มาปีนี้บ่มีอายเป็นผู้นำไปฟังหมอลำน้องที่นำแต่อายคนนี้พระเอกรับรองส่งเป็นกลอนใจบนใจดีทางหน้าเวทีบ่มีอายใจน้องเหงาเอา ผมขาขาวผมยาวๆผู้สาวลำซิงแต่ลมอ่อนแรงสะดึงลืมทางรักมาบ้านเฮาฝากคำพระกรผ่านไปก่อนอ่อนสายลมหนาวน้องหอยอ้ายอยู่บ้านเฮาที่หอดผู้บ่าวเมืองลำน้องหอยอ้ายอยู่บ้านเฮาที่หอดผู้บ่าวเมืองลาวฟังลาว ขอบคุณมาลัยน้ำใจค่ะ
สวัสดีปีใหม่พี่น้องสารคามสุขทุกคนนะคะ
เป็นไฟดอกจานบานสีแดงแดงเห็นดอกสะแบงลอยมาที่หน้าชมเสียงดอกพะยอมหอมลอยมากับสายลมไอ้เก็บเอามาเก็บหอมให้น้องดมอยู่บนเทียง คิดฮอดอายจากบ้านไปอยู่กรุงอายคือสิอยู่คุณกับงานหลายทางเป็นจังใดน้องคิดฮอดพ่อบ้านนาไปอยู่เมืองคนฟ้า ตากลับบ้านนาแล้วหลายบ่ ทำงานเก็บเงินเก็บทองได้พอสองสามวันละไปส่วนน้องเก็บหัวใจฝากพี่ชายดูแลมาออกเงินที่เรารายได้เดี๋ยวร่างกายพักบ่เพียงพอทำงานสร้างคนฟังออกน้องจะรอวันเวลามา แม้ไฟดอกจานบานสีแดงแดงใน เจ้าจนแลกินหอนแหงได้จ้าอย่าลืมคำขอยังไว้ขาอยู่บ้านนาที่ต้องทิ้งไว้ไว้หาส่งมายามเมื่องานวันแล สวัสดีพี่ปอพี่เบียร์ด้วยนะคะ ทำงานเก็บเงินเก็บทองได้ทดลองสาวน้ำไฟส่วนน้องเก็บใจ เอาแม่มาขอเงินละได้เดี๋ยวน้องไปพักน้องที่เก็บพอเอาน้องตั้งคนสักต่อน้องจะรอวันเมื่ออายมา แนมเบิ่งดอกจานบานสีแดงแดงไปเศร้าจนแลงคิดฮอดแหงได้จ้าอย่าลืมคำขอยังไว้ท่าอยู่บ้านนาที่ต้องทิ้งไว้ไว้ท่าส่งมายามเมื่องานแลงที่ต้องทิ้งไว้ไว้ท่าส่งมายามเมื่องานวัน
ประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องผู้ได้รับรางวัลเด้อติดต่อรับที่กองอำนวยการด่วนเลยนะครับพี่น้องผู้ได้รับรางวัลติดต่อรับรางวัลที่กองอำนวยการด่วนเลยนะครับ
บทนิทานแรกเริ่ม เสริมแต่งแปลงพญา จาละในราชา ทางเมืองเป็นเจ้า น้ำขององค์กษัตริย์เจ้าของเมืองตุ้มไผ่ รถพระสิบพระบาทไทยของบ้านเสื่นสม ตอนนี้ได้ยอดอม สิบสองอ่อนมาแฝงปางเมื่อยังไพสนไปพบนางอยู่กลางดาว สิบสองสาวโนสอนองค์ผู้ทอนกะหินมวน ลาสดรทั้งมวล สรรเสริญยกย่องพระองค์เจ้าหนอแม่น
สุขสบายบ่ทุกแขนหัวใจแม่ ยินดี ให้ว่าจีตามนิทานอ่านคู่จำนงฟัง ยองละมังนางลา พิมพ์เขาผู้เอ่ย พี่ ชานิทานยานี้ไว้สีแก้มเจ้าฝ่าพญา เจ้านั่งป่า ก่อนสิได้อยู่สร้างดอมพี่พระผู้บา พ่อแม่เอาลงทางปล่อยไป ในดัง ยังมีขี้มีเข่าได้เอานางสิบสองอ่อน เพิ่นก็ได้ชุบเลี้ยงจนนางได้ว่าไงมา
สิบสองนางนาคลาหูว่าเป็นไม้ผี จึงในนี้เมืองยังฮอดดงแดนใหม่ องค์เลือไทยไปพอเอานางมาเคียงข้าง วาสนาได้อยู่สร้างดอมเจ้าพี่พญา
สุขเกษมทุกนาพ้นผ่านมาหลวง พวงพนางทั้งหลายอยู่สบายดังหัวแก้ว ตอนนี้บุตรมีแล้วต้องคันท้องอ่อน ชมบางอ่อนแจ่มเจ้า เมียเท้าผู้สุคน พ่อแม่
องค์ราชาพันฝ่าเส้นสารในสถาน รถทสิผู้บ้านนางเมืองเรื่องลง ส่วนว่าสมศรีแก้วนางพญาน้องพีมเหสีมากมาสิบสองน้อยในห่วมเฮียง
พิมพนางผู้น้องไหวตนพีพระราชาคณิธาเสมอกันกับถวายบังคมพอพวกหม่อมฉันทั้งสิบสองนางขอถวายบังคมเพคะเสด็จพี
ถวายบังคมเพคะ
อันม่อมฉันนั่งที่สิบสามก็ขอถวายบังคมเพคะ
เฮ้ย เฮ็ดนากี้กี้กูมึงก็ยังอยากไปนั่งสิบสามน้ำเพิ่น
บ่งามจะบอก
เฮ้ยมีแต่นั่งสิบสองแต่ว่ามีแต่นั่งสิบสามมึงนี่ก็ได้
เอา ความสุขจะมีแก่พวกเจ้าทั้งหลายเถิดพระน้องนาง พระน้องนางเอ้ย
เพคะพระองค์
ตอนนี้พวกเจ้าทั้งสิบสองพระนางนี้ก็ตั้งพระครรภ์พร้อมกันแล้ว มันมีอาการแพ้ท้องจะได้แน่ลองบอกพี่มาบังกันนะ
พระองค์เอ๋ยหนักปะนางมีทองในพระคันทองอ่อนย่องกะอยากมากไม่พลาสมแมนสุอันและเพคะพระองค์
แต่คนท้องคนใส่เนาะ
เสด็จพี่เพคะ
ส่วนหม่อมฉันอยากกินแต่ลาบแต่ก้อยเพคะเสด็จพี่
อ่า
อ้าวยามแม่จังไหนวายจังสั่นคืออยากกินดิบกินไหนกินลาบกินก้อยผู้ขายเห็นแต่ย่ำยักย่ำผีแต่ที่อยากแนวจังเสีย
แม่นี่นี้แหละพระองค์ผู้ขาก็เป็นท้องท้องอยู่ผู้ขาบ่คืออยากไปจังสั่นดอกเพคะ
อ่าสำหรับตัวเจ้าคนอยากอย่างว่าแม่นง
อันม่อมฉันละคืออยากกินแต่ขี่เพ
อีหลวงเพิ่นถามเนี่ยเพิ่นเพิ่นไม่ได้ถามมึงอยู่ซื่อๆมึงนั่น
เอาพวกเจ้าอยากหยังต้องการหยังจึงไปจัดไปหา แต่ว่าหน้าที่ของพวกเจ้าทั้งหลายในตอนนี้ คือไปจัดเตรียมสิ่งของข้าวปลาอาหารที่พระนางทั้งสิบสองเขาต้องการเข้าใจบ่
โอ้ยขาหน่อย อีแหล่ เออ กูมาคึดยากแท้บัดนี้
เกิดอยากอีหยัง
พวกคึดยากจังไหนหาเทียเมียแม่เพิ่นอยากกินควายกูจะไปหาใส่มาให้เพิ่นกิน
มึงก็ต้องคิดยากหรอกมึงคิดยากว่าไผที่ไปตักขี่ให้นั่นพระแตก
กูบ่ไปเด้อมึงล่ะไป
มึงหลักไป
อ้าวอ้าว
มึงไป
โอ้ยขออภัยนะพ่อ
มันมาโถกันอย่างเยอะเลยเหรอ
เพคะ
ไผมีหน้าที่ยังกับไปจัดไปเตรียม
จ้า
ส่วนเข้าทั้งสิบสองพนักในเขาพักผ่อนกันพลังงานไป
ขอบพระทัยเพคะพระองค์
อละช้อนอ่อนยาย พระลาภายแสนสวยพนังกวยแขนยกทำลีลาใหญ่ ลมพระพายพันตองไอละอองควรไง เสด็จจากบัลลังก์ใส พร้อมพระองค์เจ้าฟ้าบาทาเคลื่อนที่เดิน มนต์สนมนุ่มน้อย เดินคอยคอยตามตกถึงยามเดินหลัดลวงปางยามเศร้า พักกะลีลาเข้าหอปางพักผ่อน แม่เข็มพรอ่อน เดินยายทำเผา โอ้ยนี่นา
มเหสีสิบสองพระนางหาไทยก็พอแก่พ่อประมาณพี่น้องก็อยากเสวยอาหารข้าวหวานก้นหม้อ ลงรับสั่งให้สนมนางทหารกล้าให้จัดหาแต่งข้อขอนส่งทรงเสวยในตอนนี้ซะแล้ว
ลานางเอ๋ย ท่านได้ยินเสียงอาย ตามสายลม วอนวีวอน ฝากให้หนูบังวอน ผู้สาวทุกทั่ว มาเป็นเพื่อนดอกกอมใจ ขอขอบพระคุณ เจ้าของดวงดอกไม้ มอบให้พี่ ดีใจหลาย อีกกับพวงมาลัย พี่บ่ลืมเด้อน้อง แฟนที่เอามาของเป็นแรงใจให้พี่ ทุกนาทีที่พ่อนา อยากมาเยี่ยมอีกเทื่อสอง ฝากเสียงลำมอบแต่น้อง จากพี่เป็นของขวัญเอ่ย เป็นสำนวนความจริงที่กันก่อนมาเว้า ขอบูชาดวงใจเจ้าที่คอยเอาใจซอย คอยแต่สู้ซอยคำไม่ลำอายได้โด่งดัง ลาน้องสาว ให้น้องรับรู้บ้าง ว่าโตพี่ กัน หา ฝากเสียงตามลมมา มอบแด่แฟน แทนก่อน สอง เสียงกลองฝากลงมาแฟนแฟนจ้าผมขอบคุณ มาลัยพวงนั้นหอมคุณที่ทางการุณยืนส่งให้ผม ยังหอมชื่นใจ ผมยังเก็บไว้คอยดม ของฝากจากทุกชมรมที่มอบให้ผมไม่ขอลืมพระคุณ อบอุ่นใจเนื้อทั้งตายิ้มทั้งน้ำตาเพราะความปลื้มใจ รางวัลที่ผมนั้นได้คือความจริงใจจากแฟนทุกคน เอาเสียงกราบลงแทบตักมอบแด่แฟนที่รักทุกแห่งทุกคน ที่ให้ความเมตตาเชียร์ผมมาเป็นบุญมากล้น ยังรักคิดถึงทุกคนผมกิตติชัยไม่ขอลืมแฟนแฟน แฟนผู้ไว้ใจเหลือไม่มาปล่อยแฟนผู้ไว้ใจเหลือไม่มาปล่อยที่คอยเป็นผู้รองได้น้องผู้เชียร์ยังคนเพียครับคนคอยมาอ่อนแรงคอยแรงมาส่งมาที่เสียแต่พบผมหมอละส่งกับทางเสียงว่าหลังจากไอ้สุมาลองตัวยามคิดกันนั้นไหลเรียนลงขอตัวแทนมาไล่ส่งให้ผู้ช่วย ด้วยนำพาลูกเท่าหน้าลงบ้านดอนจากบ้านเมืองดงไหลคอนได้สัญจรสู่วงการจากไปถึงบ้านเกิดเมื่อเลิกกันทรมานโชคดีที่แฟนสงสารอยู่วงการสมความตั้งใจไปหลายปีวงการนี้เหมือนมีกำบัง พออยากเด่นอยากดังที่เคยหวังทุกครั้งก่อนมาโชคยังดีที่แฟนมีเมตตาหากผมดังมองฟ้าผมไม่สัญญาจะไม่ลืมพระคุณ มันเล่นให้มีใจใส่ซองมันเล่นให้มีใจใส่ซองใส่แค่จากพี่น้องมายังคนอยู่โหเงินจะผู้บ่แต่ในเรื่องคุณถือเป็นบุญของผมที่แฟนคอยช่วยเงินเหนือใจที่คอยไปทุกคนคนต้องสุขบ่ลืมในใจนี้หยิบบ่ทิ้งทิ้งบ่กำมาบังตาไปมีชีวิตที่บ่ลืมพระคุณ ที่บ่ลืมพระคุณ
รถยนต์ป้ายทะเบียนสอเสือหกหนึ่งแปดสองเลื่อนรถของท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ
แค่ตัวสำรองถึงต้องนองน้ำตาวันไหนที่ไม่มาน้องก็มองนาฬิกาเวลาจะถึงเที่ยงคืนหัวใจมันหิวมันเองเพราะเป็นแค่ตัวสำรองนอนร้องไห้ดังถูกปืนแล้วเจ็บเจ็บกับลำคืนวันคืนเฝ้ามองประตู ถึงจะรักเพียงใดไม่อาจห่วงลวงเข้ามาชื่นชู น้องก็มีคนอยู่ดูแลคอยเป็นแม่เดือนฉันมันบ้านน้อยรักค่อยๆยามเขาไม่มาเยือนหายหน้าไปเป็นเดือนไม่เหมือนแรกตอนเจอกัน มันแสนเศร้า แสนเหงาแค่เมารอดหน้าเขามาอยู่ข้างคืนนี้ก็ต้องไป ถ้าคืนนั้นก็ยอมไปนะห่างอายต้องมันน้ำพาจนเธอน้ำลงที ไม่มีความหมายเหมือนต้องคนมัดใจทำให้เราหลงไหลกายใจถวายให้ฟรีก็มีหนึ่งแล้วเพียงพอเขาเลยปล่อยเราให้รอนอนรอชั่วนาตาพีคงลมดอกพบกันชื่นชีวีวันแล้ววันเราไม่มีแม้เขาว่าเขาจะมา จึงแทงแนวหัวโตโอ้ใจอยู่อย่างไรปัญญา คนที่มีภรรยาเวลาถ้ายังกับทองส่วนเดินอ้างว้างกอดหมอนข้างนอนน้ำตารอที่น้ำใต้ท้องรอมันเชือนชาหน้านำจนตรง ลงหาลา หาราทะเลกะบางเอาบ่มีของเจ้าเจ้ามาบ่คืนคง ที่บ่มุมเสียงเฮ็ดเสียงแข็งหูเสียงประตูหัวใจน้ำกะบอ
ลูกเด้อแม่เด้อ